สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมทราบข่าวว่าพี่ชายผมนะครับ พี่ชายผมเป็นคนที่ฝันนะครับ งวดที่แล้วฝันได้เจ็ดศูนย์นะครับ และแกก็ถูกด้วยนะครับ ถูกด้วย ผมได้ยินว่า แกเพิ่งจะมานั่งสักพักแล้วบอกว่าฝันดีได้เก็บภาพบรรยากาศตัวเลขนะครับ ความฝัน งวดที่แล้วนี่ฝันได้เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เลย
ว่ายังไง
งวดที่แล้วฝัน ฝันยังไงฝันแม่นแท้ฝันได้หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์
ฝันว่าตามาบอก
ฝันว่าตามมาบอกเอาผู้ภาษาบาทเองนี่แหละ
ฝันว่าตามาบอกหวย
ฝันว่า เออฝันว่า
บอกหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์
แต่งวดนี้ก็อย่าให้ทิ้งหนึ่งศูนย์เด้อเผื่อมันออก เพราะว่าแกบอกสองตัวนะ
อ๋องวดนี้อย่าทิ้งอย่าทิ้งหนึ่งศูนย์
เออให้ซื้อทิ้งไว้นะ
อย่าทิ้งหนึ่งศูนย์นะครับงวดนี้อย่าทิ้งหนึ่งศูนย์พี่ชายพี่ชายงวดนี้อย่าทิ้งหนึ่งศูนย์
เผื่อมันออกเพราะว่าแกบอกสองตัวนะเผื่อมันออกสองงวด
อ
งวดแล้วมันอือกหนึ่งศูนย์โอ้ยงวดแล้วออกเจ็ดศูนย์เผื่องวดนี้มันจะออก
ม งวดที่แล้วออกเจ็ดศูนย์งวดนี้อาจจะออกหนึ่งศูนย์ก็ได้แต่งวดนี้ได้ยินข่าวว่าฝันฝันเมื่อคืนหรือฝันวันไหน
ฝันสองสามวันแล้ว
ฝันสองสามวันแล้วฝันว่ายังไงบอก
ฝันว่าเด็กน้อยน่ะมันไปยิงนกมากองกันไว้น่าจะเป็น
นก
แปดหนึ่งอะไรไปอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเอาปืนยิงเด้นกกองปืนกับแปด
ปืน ปืนกับแปด
แม่น
นก
นกกับหนึ่ง
แปดหนึ่ง
น่าจะงวดนี้ก็มันชอบอยู่แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่แหละ
นกเลย โอ้หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็
มันยิงมากกองกันไว้เป็นกองเลย
นกนะ
แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นไปยิง
ถ้าซื้อจะซื้อหนึ่งแปดเนาะ
แม่นซื้อหนึ่งแปดนี่แหละ
หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งเอ้าอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงเด้อหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ
หนึ่งแปดกับแปดหนึ่ง นานานาที่มีสิทธิ์
เออขึ้นลง
ลองลองดู
หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะหนึ่งแปดนะฝันคิดว่าน่าพี่ชายก็ว่าน่าจะซื้อหนึ่งแปดคนฝันอายุเท่าไหร่
สี่สิบสอง
โอ้สี่สิบ
อย่างสี่สิบสาม
สี่สิบสองย่างสี่สิบสามไอ้ยังยังรออยู่เลยยังรอกูหลายๆคนอยู่เลยนี่บ่ทันเฒ่าจักเทื่อเลยนี่โอ
โอ้เอาอีก้แล้ว
โอ้
ลองลองซื้อดู
เอาลองลองซื้อดูนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้พี่
แต่ว่าจะลองไอ้นั่นนะไอ้ตัวไอ้ที่ยังไม่ออกในหนึ่งศูนย์นะเผื่อตาเกียวบอกให้ที่เดียวสองงวดเลยนะ
อืม หนึ่งศูนย์ อ๋อตาตาตาแกเสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิตไปหลายปีแล้วคุณตาตาอายุเก้าสิบแปดปีนะครับเสียชีวิตไปแล้ว งวดนี้นะครับ พี่ชายคิดว่าฝันเห็นนกนะครับ ฝันเห็นนกฝันว่าได้ยิงนก คิดว่าหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับเอา
หนึ่งแปดไอ้หนึ่งศูนย์ตัวเนาะ
ฮะหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
นกตายเขาได้เนาะ
อืม
ปืนกับแปดดี
แปดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
อืมไหนเอาตัวไหนเอามานี่ตัวไหน
แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ยังไงวะเนาะ
ตีตีความฝันแล้วว่ายังไง
แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
อย่าลืมตัดเล่นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์
เอา ไอสองไอแล้ว
แต่วนๆอยู่
โอ้หนึ่งแปดแต่ว่าหนึ่งแปดงวดนี้ โอ้งามงามเลขหนึ่งแปด
ชอบอยู่
เอาท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่า มันเอามาของกันไว้ขาดโทษนะนก
นกเนาะ นกนกก็หนึ่งปืนก็แปด หนึ่งแปด
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งผีบอกหนคนบอกขึ้น นั่นก็ซื้อไปหนึ่งแปดหนึ่งเก้าโอเค มันหมานมันหมาน